ทักทายสบายดีพี่น้องมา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 เขาคั่วเขาคั่วเขาคั่วนะ นี่ตำมักทั่วพี่น้อง อันนี้ก็ซุปหน่อไม้นางกวนเอามาให้ เนาะของคนใหญ่ อันนี้ก็เป็นใบมะกะสังเลยพี่น้องเอ้ยแก้มกับซุปหน่อไม้ กินง่ายๆมื้อนี้ เนาะฝนก็ตกกำลังเศร้าพี่น้องเอ้ยหิวข้าว มาทางนี้ก็ปิ้งกบพี่น้องนี่ปิ้งกบพี่น้อง ลอกหนังสูตรนี่ลอกหนังพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ กบกบก็ได้กบอยู่ในอะไรแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ใน อ่างพวัดนี่แหละเนาะ ปีแห้งๆทาเครื่องมักเรียบร้อยนี่ นี่ก็ตำหมักถั่วเนาะพี่น้องเนาะอาหารแดง อ่ะนี่ตำหมักถั่วพี่น้อง นี่ ตำหมักถั่ว ตำพอดีกินอ่ะบ่ตำลายตำลายบ่เบิด เนาะ อืม อ่า ตำแบบบ้านๆได้พี่น้อง ตอนนี้ครับ ปิ้งกบพี่น้องปิ้งกบนี่ เลี้ยงหอยๆเลยพี่น้อง ปิ้งซีโตบ่ปิ้งลาย ปิ้งกบ นี่ นะพี่น้องนี่ บ่ใหม่แล้วสีมันบ่อันนี้ซื้อพี่น้อง นี่ โอเค เรียบร้อยอาหารครับพี่น้อง ปิ้งกบ ตำบักถั่ว ซุปหน่อไม้ เอามามากินข้าวนำกันพี่น้องเลยข้าวแดง ฟังเสียงกบเสียงเขียดนำกัน ผ่านประวัติในเมืองเลยก็มีกบอยู่พี่น้องเลยโอเค มาแล้วพี่น้องเด้อนี่ข้าวฮ้อนๆนี่ คุยก็ตำบักถั่ว เนี่ย
ข้าวมากินข้าว
ตำบักถั่วเนี่ย
ซุปหน่อไม้อยู่ไหน
นี่
จะบอก
มา
มานั่งกินข้าวก่อนเป็นดอกเออเอานั่งมา
อืม อืม ครับ
เอา
แล้วเรามากินไหมครับ
นั่งนั่นผมเป็นอย่างดอกมาโลดมาโลดมากินข้าวแล้วแล้วก็
อืม อืม
อาบน้ำหน่อยนึงนัดเขาออก
อืมเป็นกบ
มาแล้วไหม
อ่า
แซ่มากินโอ้ยเข้ายากเลยไหมมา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 กินข้าวกินน้ำที่ไป
อืม
เด็กคือเด็กน้อยอะไรแบบนี้มา
เป็นยอดเลย
มานั่งมานั่ง
อ่ะคือว่าคือว่าใหม่เหรอ
มามาทางเล่าพี่เราหมักสุกหรือไม่
อืมเนาะ
มานั่งพี่ไม่เท่า
อืม
กินแค่กินลงไปโอ้
ตัวละใหม่
เออ
มามามา
ว่าก็แท้
อืม
มันเผ็ดไปจะได้นั่น
เนาะเหรอ
อ่า
อืม
เออ
อืม น่ากระจังเหรออืม คุยแล้ว
ผมแห้งกันเลยเนาะปุ่นน้ำ อยากได้คันบนหลัง
ตัวนั้นนับจะจับ
เสร็จแล้วบ่
อืมเอาไปเหรอ
มืดบ่ เราปิ้งกบนี่กินเบิ่งนี่ อืมแห้งแล้วแม่เอ้ยอืม
เอาไปเลย
อืมก็เฮ็ดเผ็ดอะไร
ไปดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เผ็ดอะไรวะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดเผ็ดอะไร
เฮ็ดคนละสูตรกันบ่รู้หรอบ่
อืม
ทั้งอ้น
ใบมะกะจังไม่ต้องนะใบมะกะจัง
กินเด้อ
เฮ้ย อืม
กินบังคากบ
หอม
หอมนะ หอมใบหมากกระชังเลยเด้อ
อืม ได้เป็นยาไปหน่อยเนาะ
กบเลย เราไปเผาบ่ด้วยนะ
ไป ต้ม
อืมเอ้า
อันนี้จ้ะ
ไปเผาเลย
ทำไมเขาต้มเอา
ครับประเทศ
บ่
ทำไมในสวนเราเนี่ย
อืมทำไมบ่อึด
อืม
ทำไมลายบ่
มามาพี่น้องมา มาตัวไม่ใส่ไว้กินข้าวเบียร์
เห็นนะเป็นขันโตยมันเป็นไง เรื่องสะอาด มันเป็นไง
อืม
ครบเรื่องด้วยสะอาด
คนอื่นเขาเลี้ยงมากินแล้วก็
อืม เราเลี้ยงเองเราสะอาดสะอ้าง มากมันผ่านกูเมื่อมันครบ เรือหลายป่ะจ๊ะ
อะไร
ฮอดบ่สิบชาวรัว
ประมาณที่ไปแล้ว
อืมมันจะหมดละ เออสิบปลายโล
อืม รูปแล้ว เราแค่กับขวบป่ะเนาะไม่ใช่
โอ้โห บ่แม่นงานเนาะ
อืม
แต่ก็ละสูตรกับข่อยเลย
แต่บางงานมันจะ
งามันจังหอมงาก็หอม ผักสัง
อืม อืม
คุยใส่ก็เด้อ
เสียงกบเสียงเขียด
อืม อืมมันหนีออกได้กบสองเขาเก็บได้หลายตัวเติบ
หืม
กบเจ้ามา
ได้จังหวะ
อืม
ออกไล่เลย
ไปได้
ไปบักกะลากบพันไป
เอา
ไม่เป็นหรอ
มันเต้นออกเลย เนาะ เขาว่าคนกบได้เอาเออเลขลาวออกได้ไหมยังไปซื้อเลข
ได้มันจะออกได้
มาแล้วพี่น้องเอ้ย มันกินข้าวเหนียวมันแซ่บ
เออ มันเข้ากัน
ถ้าผมมีใบสั่งกับผม ไปบ่ได้หรอกนะ
บ่แซ่บได้ไปบ่ได้หยัง
ไม่หาเนาะ
ไปบ่แซ่บเลย
อืมไปบ่ได้เด้
มันหอมในใบสัง
แม่น
หอม
ไปไปกินกันอยู่
แต่ใบขี้หูดบ่ล่ะ
เอาเลย
อืม แต่คนละสูตรแล้วเนาะ
ได้แล้วบ่บ่เผา
เผามันก็ซอยซอยซอยต้ม
อือ ตุ้มคือถือแซ่บ
อืม
ว่าจะเมื่อปักเซ่ไปเมื่อพี่น้องนะ บ่กล้าเสี่ยงเรื่องให้หมูมาเอา เขามาเอาแล้วตะเวนฮอดแล้วปักเซ่
หอดเลย
ฮอดแล้ว
อ๋อเนี่ย
แน่เห็นเป็นเห็นชอสัตว์
รถเราเป็นเป็นหยัง
อือเราเราขับเมื่อดีๆเนาะ
มาปักเซ่ครับ
ย่าน
หึ
เราย่าน
เอา
อย่างเป็นข้างๆผม
เราย่าน
ความเป็นเรื่องเป็นเมาของมือไว้แล้ว แม่ก็บ่ได้เปิด
ไหวไปใช้บ่ไหวดอกเรา
แม่ก็บ่ได้เปิด
มันก็นอน ใส่แฟนหน่อยไว้ได้ เฮ็ดกับข้าวให้กินได้อยู่
เสียงไป
ให้ลุยแล้วบ่ลุยแล้วเดี๋ยวนี้
อืม เออ
เฒ่าแล้ว
ไป
บ่ไฟก็บ่เปลี่ยนนี่
อืม
มันหลุดเราซื้อเลยซะ บ่มาเอากับบ่ บ่ได้บ่ลุยกะ
บ่ไฟก็บ่เปลี่ยน
เราก็อ้วนอยู่ซะเราก็บ่เป็นความดัน เราก็มีความดันอยู่
โอ้งามเลยเนาะ
คือกันนั่นแหล้วเฒ่ากัน มีความดันคือกันน่ะ คนอ้วน
อันนี้นะคือบอก
อืม คือตื้อเนาะ
ดีงามเลย
อืม เราเฒ่ากับไอ้วันเป็นยังไง
ว่ามาสองปี
เออเราคือเฒ่ากว่าเจ้าเนาะ
อืมก็จะว่า
เป็นไรแม่ อืมขาคมเส้นกบ ที่เลือกยังบอกโอ้ยของกินกินได้
อืม
เป็นรส มันเป็นสีมันอย่าง เป็นอย่างเรียกเขา เขาย่างซุกเลย คือกันน้ำไก่อยู่เลยเขาก็ยังเรียกเขาใส่ บ่เรียกมันสิได้กินบ่อย่าง รส กากบกาเก็บ
อ๋อเข้าไปเลยป่ะ
นะนะ
เออเมื่อละ
เมื่อเลย
อืม
เออก็จะเข้าใจหมดเลย
เก็บเอาจอบ เป็นอย่างเก็บจอบ พอนอนอยู่นี่
อ๋อพุ่น
พอนอนใส่
เฮ็ดโดพุ่น
เออกะดีโด้นะก็นอนอยู่ห้องเนาะ นอนในห้องงาน
จับได้ไปยังไงไป
เขาได้เงินแล้วบ่
วันละแสนปลาย
อืมอ่ะได้แล้ว
งานนีโดนะ
อืม เอาดิ
วันละแสนห้าบ่
อืม
สองหมื่นกับสามแสน
อืม
อืมก็ดีอยู่
ยังมาก่อนเนาะ
อืมกรรมกรเนี่ย
มาก่อน
มันเลยเนาะ มันเลย คือว่าแซ่บเลยกบ มันอ่อน
ทางมาเฮือนเอาค่ะ พกบักใหญ่
น้องงอนเนี่ย
อืมในห้องหมอ
เป็นบัก
พกในหมอก็มักขนาด
อืม
มันหอม มันดับกลิ่นมันมันหอม
ได้บางแง่บางแง่น้องงอน
อืม
นอนนอนนอน
ได้บ่
อืมต้มเลย
มากมันก็ หยาดกัน
อืมกลับได้ไปเลย อ่ะลาก่อนคลิปหนึ่ง ขอบใจหลายพี่น้องคลิปหน้าเจอกันสบายดี